กวาเรโส อัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสัคโมคทัง สักเคกาเมจรูเป เทริสีคาระตะเตจันทาริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนาคหะเนเคหะวัทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชระธาราวิสเมยะขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนังสาทโวเมสุนันโต ธรรมสวนการโรอายัมพทันตา ธรรมสวนการโร อายัมพทันตา ธรรมสวนการโร อายัมพทันตา ถามได้มาทำอะไร เต่าเยยแม่นางกวักไม่อยากเยไม่เยยอปลุกเสียงให้ตีกองปลุกเสียงหนาของตาสาววัดอ้างมือเว้นสาวฟันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเด็กบ่เด็กปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสตาใสปิตาปะกอกหน้าออกรอกคือซาข้าวเบียร์สาวอมเจียเรน้ำเรียทารุกจากปลามาทักมาทายไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแก่แก่น้ำขึ้นเหียนเต่าเยยแม่นางกวักไม่อยากแย่ไม่เยยอปลุกเสียงให้ตีกองปลุกเสียงหนาของสร้างสาววัดอ้างมือเว้นสาวฝันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเดือกบ่เดือกปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสตาใสไปตาบะกอกหน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์สาวอมเจียเลยน้ำเหลียทาลูกจากปลามาทักมาถ่ายไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเหียนเต่าเยยแม่นางกวักไม่อยากแย่ไม่เยยอปลุกเสียงให้ตีกอปลุกเสียงหนาของสร้างสาววัดอ้างมือเว้นสาวฝันเห็นมือคำคำบ่คำปันเดิกเดิกบ่เดิกปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีแต่ใสแต่ใสไปตาบะก็หน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์สาวอมเจียในน้ำเหลียทาลูกจากปลามาทักมาถ่ายไม่ขาดหัวบากตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเหียน อ่ะ เอาแม่นางกวักเอาถามก่อน เอามาเข้าเนี่ยมันเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย โอ้ยเป็นผู้ลบลบไปถึงนี้ อ่าเป็นผู้หญิงอ่า อ่า เป็นผู้หญิงซื้อว่าจังได้ ปิ่น
ปิ่น
อืม ปิ่นไหนเนาะแบบเนี้ย อ่า เอามาเข้าเนี่ยอ่าเข้าอีมาข้อโซกข้ารับเนี่ย อ่าให้งวดที่ออกออกอ่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกนะให้เข้าได้บ่ ได้อ่า อันถ้าว่าให้ได้นะให้เข้าชื่อบ่ได้ให้เข้าไปเนี่ย เขาไปคอลายทีได้นะบ่ทึกเครียดทุกทีนะ อ่าหมามองเนี้ยอีสร้างคือสร้างแจ้งให้เขาทึกได้บ่ ให้เขาทึกบ่ ให้ทึกบ่ล่ะ ถูกแม่นบ่นอทุกทีบอกทึกหมดแล้วพอซื้อไปซื้อแล้วเครียดไปเครียดมา อ่า คันทว่าให้เขาทึกเนี่ยเขาอยากได้หาเลขท้ายสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งหวยรัฐบาลนะรัฐบาลไทยนะบ่เอาออมสินนะเอารัฐบาลรัฐบาลไทยเนี่ยเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมีให้เลขยังเขาเขียนเขาเบิ่งด้วย ศูนย์นี่แกเงี้ย อืม เลขอะไรก็ไม่รู้ อ่า
อิหยังวะ
อย่างเนี้ยเอาเหมือนเบิ้งนะครับเขียนให้เขาเบิ้งมาที่เลขเอียงเนี่ยเอาเอาเขียนชัดๆอ่าเลขท้ายสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกเนี่ย อ่าเขียนเขาเบิ้งก็เอาเลขยัง เขียนเลขอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่าตัดแล้วเอาบัดเนี่ย แล้วเขียนเลขคือไปเขียนกลับตาลปัตรหมดแล้วเนี่ย อืม ออกแท้นะตัวเนี้ยคันถ้าออกแท้เนี่ยเขายิ้มมาเลี้ยงดูปูเสื้อมาเส้นสังเวยยังดีเลยเด้อ ได้ตัวเนี้ยนะ อ่ามีตัวแถมเดี๋ยวบ่ อ่าตัวแถมบ่ลบเราจะยักได้หมดทั้งโหนทั้งล่างทั้งละ มีบ่ตัวแถมมา อืมเขาอีบ้าอันนี้บ่ตัวเนี้ย อืมแม่นแท้นะ ฮะ มันออกแท้นะ อืมขันทวาออกซองห้างแค่ให้ไปเนี่ย ยักได้ยัง แม่ในหนังกล้องมาปินมาข้ามยักได้ยัง เท้ารองเท้าดิ
อิหยัง
ไม่เคยเห็นสักทีนะเท้า ยักได้รองเท้าแมนบอ ฮะ ยักได้รองเท้าแมนบอถ้าว่ายักได้รองเท้าอ่าให้เต้นขึ้นแห้ง อืม อยากได้รองเท้าตายเลย เขาอยากได้หรือมิเจ้านี่อยากได้รองเท้า
เขาตายอยู่นี่เหรอ
ไม่รู้เอ้า แม่แม่ปินเนี่ย
บ่มีเกือบใส่เหรอ
บ้านอยู่ไหนใครอยากฮู้เนี่ย บ้านอยู่ไหน
อิหยัง
อะไรวะ ข้างเหรออ่ะลบก่อน ข้าง ข้างไหน นะบ้านอยู่ข้างไหน
บ้านอยู่ไหน
ไม่รู้เรื่องนะเนี่ย ไม่บอกกับข้างไหนก็ไม่รู้ ข้างเอียงวัดยังไง โอ้ย แล้วตายอยู่นี่บอ
อืม
ฮะใครอยากรู้ว่าตายอยู่แถวนี้บอแม่นบอ
ตายโดนแล้ววะ
เออ อืมตายนานแล้วยังใครอยากรู้ อืม ตายมาจากปีแล้วเอ้า อะไรอ่ะไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เขียนว่าอะไร
เจ้าเป็นกะเหรี่ยงบ่เนี่ย
ฮะ โอ้จะเป็นพี่น้องกับพวกวันดีเต้ โอ้ทำไมรู้ จะบอกเลขได้แต่ไม่รู้ โอ้ก็เลยไม่รู้ว่าตายกี่ปี อ้าว คันถ้าว่าทึกเลขที่ให้ไปเนี่ยยากแต่แต่รองเท้าอย่างเดียวเด้ เอาอย่างอื่นเอาอีกบ่ ฮะเอาอย่างอื่นอีกบ่ อืม ไม่ตาย ตายไม่มีรองเท้าไง อืม เอาแต่รองเท้าอย่างเดียวนะเออถ้าถ้าวัตถุสองโตสามโตได้เมื่อได้รองเท้าน่ะ
เขาเป็นอะไรตาย
น้อยเอามาให้ยังงามเลยเนาะเอาเกิบต้นหยองพร้อมมุ่นเด้งามงาม
เขาเป็นอะไรตาย
เนาะ ฮะเอ้าเขาอยากหูอีกแล้วเนี่ยมีคนชาวบ้านอยากหูอีกแล้วยกปินยังตาย เอออยากหูว่าแม่ปินนี่เป็นยังตาย อะไรเนี่ย
ป่วย
อืม ไปตาย อืม ทำอะไรไหมไม่ถามจะไปแล้วนะ
อืม
เอ้าก็บ่มีถ้ายังถามกันเด้อขันเขาว่าได้งบที่หนึ่งกรกฎาคมของรัฐบาลไทยเนี่ยสั่งสามโตซองโตเนี่ยขันเขาว่าทื่อจะใครจะเอารองเท้ามาให้อยู่ตรงนี้เด้อ ได้แมนบอสมาเอาให้เอามาให้มองนี้บอ จับจับกันเออ อ่า ถ้างั้นก็อีเสิร์นออกละเด้ออย่างอื่นใครมาให้ก็ตามสมควรเนาะ อ่าน่าเชิญออกไปเด้ออ่าเชิญกลับเด้อเชิญกลับเด้อ